อ่ะ Stardust Water Pump คืออะไร มาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของ Stardust Water Pump นะฮะ Stardust Water Pump สามารถได้รับจากสกิล Memetic Specialization นะฮะอ่าสกิลมันจะมาช่วงประมาณสักเวล ยี่สิบห้า บวกๆเนาะประมาณสักช่วง ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า นะ Stardust Water Pump ถึงจะมานะฮะ เมื่อเราอัพสกิล Stardust Water Pump ปุ๊บ เราสามารถ craft Stardust Water Pump วางได้ครับเอาแล้วมัน craft วางแล้วมันใช้งานยังไงบ้างนะฮะอ่าเราเรามาลองดูกันนะ ก็กดตัว B ครับ คลิกขวา เลือกที่ Facility เลือกไปที่ Function Facility เออไม่ใช่สิ Processing สิ เลือกมาที่อ่า Stardust Water Pump นะฮะ เราสามารถ craft ได้โดยการใช้วัตถุดิบดังต่อไปนี้คือเหล็ก Stardust Source Carbon Fiber Fabric Refined Part Standard Part Electronic Part วัตถุดิบพวกนี้สามารถหาได้ตามเมือง Iron River หรือเมืองที่ สาม นะครับ อืม รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นเครื่องปั๊มน้ำแบบนี้นะฮะ ให้ทำการต่อไฟฟ้าโดยการกด X เชื่อมกับแผงโซลาร์เซลล์ของคุณ หลังจากนั้นก็มากดดู เอ๊ะ มันไม่เห็นมีน้ำขึ้นนี่นะ มันไม่ใช่น้ำครับ มันปั๊ม Stardust Source นั่นเอง เอ่อให้เราทำการ craft craft อะไรครับ craft อ่าเขาเรียกว่า storage battery เพื่อเอามาใส่มันฮะ กดตัว O เลือกไปที่ Logistic นะฮะ อัพสกิลแผงวงจรไฟฟ้านะฮะสองสกิลตรงนี้ อืม หลังจากอัพสกิลเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะได้สกิล อ่า craft storage battery มาครับ ให้เรา craft storage battery ไป นะฮะ อืม หลังจาก craft storage battery เสร็จแล้วปุ๊บ ให้นำ storage battery มาใส่เครื่องครับ แบบนี้ storage battery หนึ่งอันสามารถใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีในการ craft นะฮะ เพื่อรับ Stardust Source นั่นเอง อ่ะโอเคใกล้ละ หลังจากที่เรารอมาประมาณ ห้า นาทีนะฮะ ดูซิว่ารอบหนึ่งเนี่ยนะฮะ storage battery หนึ่งชิ้นได้ Stardust Source อยู่ที่ แปดสิบ Stardust Source ครับ เห็นไหมอืมสำหรับใครที่แบบว่าต้องการ Stardust Source แบบเร่งด่วนก็สามารถใช้วิธีนี้ในการปั๊ม Stardust Source ได้นะฮะ ก็คือ Stardust Water Pump เพียงแค่ใช้ Storage Battery เพียงเท่านั้นเองเนี่ยก็สามารถได้ Stardust Water Pump มาใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ปัญหาคือมันใช้เหล็ก ใช้ rubber ใช้ acid ใช้ electronic part ซึ่งทั้ง สาม อย่างเนี่ยมันก็ใช้ในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นใช้ craft ยา ใช้ craft กระสุน ใช้ craft โต๊ะนู่นนั่นนี่ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ในการใช้ craft ของหลาย ๆ อย่างเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดี ๆ ก่อนที่จะนำมาใช้เนาะอืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ อ่าสุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากร้านรับจ้างด้วยนะฮะ ใครที่หาร้านรับจ้างรับเติมรับฟาร์มรับกลางนะ สามารถติดต่อแอดแมวได้เลยนะฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย